คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะครับเคยได้ยินคำว่าลูกโซ่ภูมิแพ้ไหมครับลูกโซ่ภูมิแพ้นะครับหรือที่เรียกว่า allergic march ก็คือลำดับการเกิดภูมิแพ้พูดง่ายๆก็คือหากเด็กคนหนึ่งมีอาการแพ้ตั้งแต่เล็กๆแล้วก็อาจจะไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องเราก็จะสามารถทำนายอาการเกิดภูมิแพ้ในแต่ละช่วงอายุของเด็กน้อยคนนั้นได้เลยนะครับโดยที่อาการลูกโซ่ภูมิแพ้ก็มักจะเริ่มจากอาการแพ้อาหารในช่วงแรกเกิดนะครับรวมถึงการเกิดโรคภูมิแพ้ผิวหนังตั้งแต่แรกเกิดไปเรื่อยๆจนถึง1ปี2ปีนะครับเขาก็จะ develop โรคใหม่เป็นการแพ้ฝุ่นละอองเกสรดอกไม้แพ้ขนสัตว์ต่างๆครับอันนี้จะเริ่มมีอาการทางจมูกนะครับเขาก็จะมีคัดจมูกน้ำมูกไหลอะไรอยู่เป็นประจำเลยจนประมาณสัก 4-5 ขวบ 6 ขวบนะครับเขาก็จะเริ่มเป็นอาการหอบหืดภูมิแพ้เนี่ยมันจะลงมาที่ปอดละก็จะทำให้เขาเนี่ยเล่นกีฬาได้ลำบากก็จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตค่อนข้างเยอะจนเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นเด็กที่เป็นลูกโซ่ภูมิแพ้บางคนนะครับก็จะเริ่มมีอาการทางระบบลำไส้ที่เรียกว่าลำไส้แปรปรวนนะครับหรือเรียกว่า irritable bowel syndrome หรือที่ว่า IBS นะครับทำให้เขามีอาการท้องผูกสลับท้องเสียอยู่เป็นประจำโดยที่ไม่มีสาเหตุซึ่งนั่นแปลว่าหากทารกวัยแรกเกิดเริ่มแสดงอาการภูมิแพ้ออกมาแต่ว่าเขาไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องเขาก็จะมีโอกาสที่จะเกิดโรคที่ 2 3 4 ตามมาเรื่อยๆเป็นลูกโซ่นะครับซึ่งเราก็เรียกว่าลูกโซ่ภูมิแพ้ครับ จริงๆแล้วก็สามารถป้องกันได้วิธีการที่ดีที่สุดนะครับก็คือให้ลูกรับประทานนมแม่เพียงอย่างเดียวเป็นเวลาอย่างน้อย6เดือนเนื่องจากนมแม่มีสารอาหารหลากหลายอย่างเลยนะครับที่จะช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเด็กแข็งแรงนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดภูมิแพ้ในอนาคตได้เป็นอย่างดีครับหากน้องมีอาการภูมิแพ้อะไรบางอย่างเริ่มเกิดไม่ว่าจะเป็นแพ้อาหารแพ้นู่นแพ้นี่มีผื่นขึ้นตามผิวหนังคุณแม่ก็อย่านิ่งนอนใจนะครับควรจะพาน้องไปหาคุณหมอเพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับเพื่ออนาคตที่ไม่แพ้ครับ